สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์ครับผม เกษตรฮันเตอร์ครับวันนี้ก็ มาทำธุระที่หล่มเก่านะครับผมก็ มาเอาไม้ด้วย มาเอาตอกเส้นตอกด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาออกไม้แถวแถวเฮ้ยโทษ มาออกไม้ครับแถวแถวหล่มเก่านะครับ ตรงพิกัดนะฮะนี่ไฟแดง สี่แยกไฟแดงนะบ้านอะไรวะ บ้านเซี่ยวเหรอ แก่งเซี่ยวหรือไง นะครับผมทางไปสี่แยกกกกระทอนนะครับสามแยกกกกระทอนนะครับอำเภอหล่มเก่านะพิกัดนะครับหมาย สี่แยกเลยมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับก็มีร่องรอยการหาบ้างนะแล้วก็ แต่ว่าไม่เห็น ธงใส่บ่วงแล้วก็ใส่กลับนะครับแต่ว่าเห็นรอยแหวกอยู่ไม่รู้ใส่อะไร หรือว่าสั่นตอกก็ไม่แน่ใจนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาลองสั่นกันนะครับผม วันนี้ก็เอาตอกมาเจิมให้ลูกค้า2คู่ครับเป็นตอกติวลูกค้าบอกให้เจิมนะครับผมเหมือนเดิมครับผมเพิ่มอีก คู่ละ200 บาท <laughs> ค่าน้ำมัน <laughs> นะครับผมพิกัดนะ เป็นป่า มันก็มองไม่ชัดเนาะ เป็นป่านะฮะเป็นป่าหญ้าขนเป็นป่าอะไรสี่แยกบ้านเซี่ยวเนี่ยแก่งเซี่ยวเนี่ยสี่แยกไฟแดงแก่งเซี่ยวนะครับ อำเภอหล่มเก่านะทางไปด่านซ้ายนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกัน นะผมก็ได้เดินสำรวจหมายสักหน่อยแล้วแหละยังไม่สั่นหรอก กลัวขาดทุน <laughs> แต่ก็มีร่องรอยครับมีร่องรอยการ แหวกหาแล้วก็มีร่องรอย รอยกัดนิดหน่อยนะครับผมก็มาดูกันว่ามันจะหมานหรือเปล่านะครับ คลิปหลังๆล่าสุดนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าผมไม่ค่อยใช้ไฟสว่างๆเพราะว่าผมใช้ไฟตัวนี้ นะครับผมไฟของไอ้ช้างนะครับผมแสงสีเหลืองนะครับดีได้ปกตินะครับภาพ ตอนยิงก็จะ ไม่ชัดเท่าไหร่มืดๆหน่อยก็ได้ฟิลดีครับแบบนั้นแหละ แจ้งๆหนูโดดเข้ามาก็ บางทีมันก็ต้องแลกกับแต้มนะครับ <laughs> หนูไม่ค่อยอยากออกวิดีโอนะครับผมก็เลยถ่ายแบบมืดๆนี่แหละนะครับผมก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสั่นต่อกันดูว่ามันจะหมานไหมนะครับ นี่ฮะรถผ่านไปผ่านมาแหละไฟสว่างๆอย่างนี้แหละเนี่ย หลอดไฟเนี่ยสว่างๆอย่างนี้แหละก็เอามันเข้าไป นะผมเผื่อมันเข้านะฮะ ผมชอบนะไอ้สั่นข้างทางแล้วก็แยกไฟส่องสว่างอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือคนไม่ค่อยกวนนะฮะ คนไม่ค่อยหาเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสี่แยกรถมันพุ่งผ่านแล้วก็ สั่นตอกคนส่วนใหญ่ก็คิดว่า ข้างถนนอย่างเงี้ยเสียงรถมันดังมันก็คงไม่เข้าสั่นสู้เสียงรถไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆเสียงมันคนละอย่างกันนะครับเสียงตอกก็เป็นความถี่อีกอย่างหนึ่งเสียงรถก็เป็นความถี่อีกอย่างหนึ่งหนูเนี่ยหูมันดีมากนะครับผมมันสามารถแยกแยะได้อยู่แล้วนะครับผมก็มาลองกันว่ามันจะได้กี่ตัว นะครับผมก็เอาตอกมาเทสให้ลูกค้าด้วย2คู่ตอกตัวเองด้วยแล้วก็ตอกรุ่นแรกของตัวเองด้วยที่เพิ่งได้มานะครับผมก็ จอดรถไว้บนนู้นเนี่ยข้างถนนเลยไหลทางนะครับปลอดภัย ใกล้แสงสว่างนะครับก็ มาลองกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปกันเลย โอ้โห สั่นไม่พอนาที จัดการศพ สั่นไม่พอ3 ทีครับท่านผู้ชม สั่นบอกว่า3 เทีย หมายข้างถนน คู่ที่สองเด้อเจอไหมละเด้อ เจอไหมละเด้อคู่ที่สองได้ตอกติว นี่ห้อยเลือด เอาต้องการแบบไหนจัดให้แบบนั้นครับผม เอาล่ะ อุ้ย จัดการศพก่อน จัดการศพก่อนนะพี่น้อง ยังวะ อีกตัวหนึ่งแล้ว นะครับผม จัดไปตัวที่3 จัดการศพก่อนนะพี่น้อง โอ้ย สอดขา ออกยากดิบัดนี้ ออกง่ายอยู่ จัดไปตัวที่สี่ เอา ม้วนม้วน เกษตรฮันเตอร์คือเก่าละ สี่ตัวแล้ว ไป มื้อนี้หมาน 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 ไปตัวที่ห้า เกษตรฮันเตอร์คือเก่าละ <laughs> ใจเย็น ใจเย็นลูก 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 นี่จะหนูใหญ่ตัวนี้ จัดไปตัวที่6โอ้ท้องใหญ่ใช่ปะ ยิ่งถือขาบอกเลยตัวนี้ <laughs> มันไก่โพด โอเคครับ6ตัวละ อย่าจื้อ โอ้ย จัดการศพก่อน นี่กินตำวะเนี่ย ยิ่งว่าถือหลายที หนูพุกใหญ่บ่มีครับมีแต่หนูตีนตำเทศให้เราเด้อสำหรับคนที่สั่ง พี่ยังก็จำชื่อว่าได้ตอกติว นะครับผม อีกคู่หนึ่งครับ มันมึนพี่น้องมันมึน มันมึนโพด <coughs> ตัวซ้ำนี่มันมึน มันกวนเฮา กวนหน้าด่าง ต้องจัดมัน หันตัว ไม่เห็นดอกตัวน้อยโพดสำนี่ละ โอเคครับ เบ็ดเสร็จนะเดี๋ยวจะนับแต้มให้ดู นะครับตามคลิปนั่นแหละเดี๋ยวผมไปตัดต่อให้ นะครับโอ้ หนูเข้าดีนะครับ เหมือนอย่างที่ผมว่าเลยเห็นไหม หนูไอ ติดถนนติดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแคะนะครับ มันไม่ค่อยแคะ เดี๋ยวเรียงให้ดู มันไม่ค่อยแคะเท่าไหร่นะครับผมสั่นปุ๊บมาปั๊บสั่นปุ๊บมาปั๊บ ถ้ามันได้ยินนะ มันต้องได้ยินอยู่แล้วแหละเพราะว่าเสียงคนละความถี่กันนะครับ นี่ฮะหนูลมเก่านะครับโอ้ย ได้มาทั้งหมด6แต้มนะครับผม6แต้มมีแต่ไซส์บิ๊กๆอยู่นะเนี่ย ฮะมันลอดปากเหยี่ยวปากกาไปได้ไงไม่รู้ มาได้ไงไม่รู้หรือว่าเขาหากันตั้งแต่ตอนเกี่ยวข้าวใหม่ๆแล้วก็ไม่มีใครหาอีกมั้งบางคนนะบางหมายนะ บางหมายนี่คือ เห็นธงเห็นอะไรคิดว่าคนหาไปแล้วคงไม่มีหรอกหมดแล้วอะไรอย่างนี้ครับแต่อย่าไปชะล่าใจนะครับ ลองไปสั่นดูนะครับผมเดี๋ยวจะรู้นะครับอันนี้ตอกรุ่นแรกนะฮะ ย่อมาสั่น นะฮะ ตอกน่าจะ3 ปีขึ้นไปแล้วล่ะ นะครับผม ยังเป็นไม้ไล่นะฮะ เข้าแบบสไตล์เดิมคือ4ชั้นเท่ากันหมด ตูดแหลมนะครับตัวนี้ ผมดันเข้าไปข้างในเฉยเสียงนะฟังเสียง เสียงใสดี ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ นะครับผมเป็นตอกเนื้อทั้งสองนะฮะ1 2 3 4 5 6โอ้โหตัวบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย นะครับผม ก็จะมีหนู ตุนด้วย นะครับผมส่วนผานะครับวันนี้ผมก็ใช้ผาของช่างหนุ่มปลาสร้างลูกพี่และอาจารย์ผมนะครับ ตัวนี้เลยครับ ติด กล้องเข้าไปแต่ไม่มีเลเซอร์นะฮะ ยิงนะครับผม ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ไม่ค่อยอยากใช้เลเซอร์เท่าไหร่ นะครับผมเพราะว่าหนูสั่นตอกป่ารกๆอย่างนี้นี่ เข้ามาใกล้ๆนะครับผมเข้ามาใกล้แหวกหญ้าเข้ามาใกล้เห็นได้ชัดนะครับเรานะเห็นได้ชัดแต่กล้องนี่อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่า องศาของ กล้องโทรศัพท์เนี่ย มันจะขนาบกับพื้นกว่านะครับแต่ว่าตาเราเนี่ยจะอยู่สูงกว่าใช่ไหมเราสามารถมองแนวดิ่งได้นะครับแต่กล้องนี่มองแนวดิ่งไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นป่ารกๆแบบนี้นะครับผมรกๆแบบเดินเข้าไปแล้วก็ไปแหวกเหยียบหญ้าเหยียบหญ้าล้ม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 ลงแล้วก็แหวกช่องให้มันกะว่าจินตนาการว่าหนูจะออกมาตรงไหนแล้วก็สั่นครับผม หนูไม่ตื่นครับ มีเสียงแหวกหญ้าเนี่ย สังเกตดูแหวกหญ้าคว้าคว้าคว้าเข้าไปเนี่ย ไม่ค่อยตื่นครับหนูจะนิ่งฟัง นะผมแล้วก็สั่นตอก นิ่งสักพัก แหวกเสร็จปุ๊บนิ่งสัก1 นาทีนะฮะ1 นาทีแล้วก็สั่นแซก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 นะครับผมบุหรี่1 มวนนะครับ ถ้ามีตัววิ่งเข้ามาแน่เลยครับวิ่งเข้ามาแน่ๆแหละ นะครับผมแต่ก็แล้วแต่บางที่นะครับบางหมายนะบางหมายหนูเขี้ยวๆมากๆก็ อาจจะมีเข้าเงียบเข้าเบานะครับผม อย่าง6 ตัวนี้ก็มีเข้าเบาอยู่บ้างนะครับ แหวกหญ้าติงนิดเดียวน่ะติ๊กติ๊กนิดเดียวน่ะแล้วแต่สภาพหมายนะครับถ้ารกมากก็ มาแรงหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็น ป่าไม่รกมากก็จะมาเงียบๆนะครับผมคานมานะครับหนูหน้านี้คานมา โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ6 แต้ม นะครับ โอ้นี่ไง โอเคครับผมเกษตรฮันเตอร์ขอลาไปก่อนนะครับแจ้งนะครับแจ้งให้ทราบ นะครับผมสำหรับติวนะครับช่วงนี้นะณเวลานี้นะครับผม ก็ตอกเนื้อก็จองคิวจากวันจองคิวก็10 วันส่งนะครับผมคิวก็มีอยู่บ้างนะครับผมส่วนตอกติวก็15 ถึง 18 วันนะครับ15 ถึง 20 วันนะครับส่งนะครับจองวันนี้นะครับผมแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับอย่างข้อความก็ไม่ค่อยได้ตอบหรอกนะครับผมก็วันนี้ก็เกษตรฮันเตอร์ขอลาไปก่อนนะครับผม6 แต้ม งามๆนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ